ดาวพระเกตุในทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวที่มีความทรงพลังและเป็นดาวที่มีความลึกลับอย่างมากมักถูกมองว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจเร้นลับและเป็นพลังงานที่เกินธรรมชาติ ดาวพระเกตุจัดว่าเป็นดาวตัวแทนของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมีบทบาทสำคัญในเรื่องของความศรัทธาสิ่งเหนือธรรมชาติรวมถึงโชคลาภและเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อดาวพระเกตุไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็มักจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องราวเกิดความคึกคักที่ภพนั้นเรือนนั้นดาวพระเกตุไม่เพียงแต่ส่งเสริมแต่ยังอาจจะมีผลทำให้เรื่องในภพนั้นเรือนนั้นมันเป็นไปในทิศทางที่ร้ายหรือว่าหนักกว่าเดิมได้ ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากดาวพระเกตุโคจรยกย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนและดาวจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีกันเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดาวพระเกตุนะคะมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องการงานให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างดีค่ะ ตัวคุณนะคะจะหมกมุ่นเกี่ยวกับการทำงานมากขึ้นมีสมาธิมีใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการเรียนหรือกิจกรรมที่คุณให้ความสำคัญมากขึ้นนั่นเองค่ะดาวพระเกตุนะคะมาส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสสำเร็จในสายงานในสายอาชีพของตัวเองถ้าสายงานนั้นนะคะข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับความทันสมัยเกี่ยวกับความก้าวหน้า นะคะ เกี่ยวกับความเอ่อเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ สื่อโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เกี่ยวกับยุคสมัยใหม่อะค่ะ เอ ไอ อย่างเงี้ยนะคะ จะยิ่งมีผลดีเป็นอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะว่าดาวพระเกตุเองก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความทันสมัยนะคะ ความก้าวหน้านั่นเอง และดาวพระเกตุก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยุคเก่ายุคโบราณด้วยนะคะ มันเป็นไปได้ทั้งสองฝั่ง หากชาวลัคนาราศีพิจิกมีการนำเอาความรู้เก่าๆ เอาเรื่องราวเก่าๆที่คุณเคยทำได้สำเร็จในอดีตมา adapt มาปรับใช้กับการปัจจุบันของคุณ ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้มากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ถือว่าดาวพระเกตุเข้ามาส่งเสริมในอาชีพในการงานที่ดีให้กับตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการหรือสายงานใดนะคะ คุณก็จะสามารถจัดการงานเหล่านั้นได้อย่างลุล่วงเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ดาวพระเกตุเนี่ยถือว่าเป็นดาวแห่งความคิด เมื่อโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะ ตัวคุณอาจจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของงาน บางคนอยากจะหางานใหม่ หาอาชีพเสริม หาอาชีพเพิ่ม หรืออยากจะขยับขยายต่อยอดงานเดิมของตัวเอง หรืออยากจะมองหาลู่ทางในการทำงานใหม่ๆ อยากจะหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง อยากจะเรียนต่อ อย่างนี้ก็ได้ มันเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน อยากจะพัฒนา อยากจะหาโอกาส เจ้าชะตาจะรู้จักบริหารจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะ คุณจะมีความละเอียด มีความพิถีพิถัน ไม่ว่าคุณจะรับผิดชอบงานใดอยู่นะคะ คุณจะมีความรับผิดชอบสูง คุณจะมีในเรื่องของเอ่อความเป็นผู้นำแทรกอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ยิ่งถ้าชาวลัคนาราศีพิจิก มียศ มีตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีอำนาจในเรื่องของการทำงานในองค์กรในหน่วยงานของคุณนะ มันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความโดดเด่นมากงานที่คุณทำงานที่คุณดูแลโปรเจกต์ที่คุณบริหารจะมีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ จะมีคนยกย่องนับหน้าถือตา ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ในระยะที่ดาวพระเกตุมากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะนะ มันอาจจะส่งผลทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความเจ้ายศเจ้าอย่างค่ะ มีความถือตัวถือตนเล็กน้อย คุณมองว่าเอ๊ะฉันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วฉันจะไปทำงานอย่างนั้นได้อย่างไร มันอาจจะมีมุมนี้เกิดขึ้น หรือว่าฉันเรียนมาระดับนี้แล้วฉันจะต้องใช้ความรู้ของฉันให้มากที่สุดสิ ฉันจะไปทำอย่างนั้นได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความเจ้ายศเจ้าอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็อย่าให้เรื่องราวเหล่านี้มันผูกมัดตัวคุณมากจนเกินไป จนทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นะ เราต้องรู้จักบริหารจัดการอารมณ์ของเราแล้วก็ความคิดของเราด้วยนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ ตัวคุณอาจจะได้ไปข้องเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำขวัญนาคนะคะ เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ทรงเจ้าเข้าผี เกี่ยวข้องกับเครื่องสังฆภัณฑ์ เกี่ยวข้องกับพิธี ที่มีพระสงฆ์หรือว่ามีคนทำพิธีมาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งที่เขาต้องทำพิธีกันหรือว่าทางจีนก็ได้นะคะพิธีทางประเพณีคนจีนก็ได้เกี่ยวข้องได้หมดเลยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะได้ไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือตัวคุณอาจจะได้ไปทำบุญทำทานก็ได้นะแล้วในช่วงนี้การทำบุญทำทานแล้วอ้อนวอนขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพยดาฟ้าดินอวยพรอวยชัยคุณในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระเกตุเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะคือคุณจะมีเกณฑ์ต้องเลือกต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะมีทางแยกหรืออาจจะมีใครมากระตุ้นให้คุณทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานแล้วคุณรู้สึกอึดอัดลำบากใจไม่อยากทำแต่มันเป็นไฟบังคับว่าคุณต้องทำหรือว่ามันเป็นสภาวะกดดันตัวคุณว่าคุณจะต้องมารับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้ก็ได้นะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกราบรื่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานขนาดนั้นก็ได้กลับกลายเป็นว่าคุณรู้สึกกดดันมากกว่าคุณรู้สึกเครียดมากกว่าเพราะดาวพระเกตุคือดาวแห่งความคิดแล้วก็คิดไปในทางลบด้วยเป็นความกดดันเป็นความวิตกกังวลคุณอาจจะกังวลในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็ได้หรือกังวลถึงความมั่นคงเกี่ยวกับการงานก็ได้ว่าเอ๊ะงานของคุณเนี่ยมันจะมั่นคงได้ขนาดไหนมันจะอยู่ยงคงกระพันไปอีกนานไหมเราจะทำงานนี้เลี้ยงชีพเราได้อีกนานไหมคุณอาจจะมีความคิดหรือว่าความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะและอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือมีทางแยกเกี่ยวกับทางการงานเข้ามาหรืออาจจะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์ให้คุณต้องเลือกหัวหน้างานเอามาให้คุณเลือกแบบนี้ก็ได้หรือมีงานที่อื่นที่ไกลที่คุณเคยไปสมัครไปสัมภาษณ์ไว้แล้วเขาเรียกคุณพอดีแล้วคุณกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะออกจากที่เก่าเพื่อไปที่ใหม่ดีไหมเนี่ยค่ะมันมีอารมณ์ของการเลือกการตัดสินใจเกี่ยวกับการงานเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณหากชาวลัคนาราศีพิจิกอยู่ในบริบทของการเลือกการตัดสินใจนะใช้สัญชาตญาณของตัวเองใช้ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะดาวพระเกตุมากระตุ้นแล้วต้องพยายามใช้เรื่องราวเหล่านี้นะคะอย่าไปฟังคนอื่นมากจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ปรึกษาคนอื่นนะปรึกษาคนอื่นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกใช้ลางสังหรณ์ของเราในการเลือกในการตัดสินใจจะดีที่สุดเราจะได้ไม่เสียใจภายหลังนั่นเองนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ